สบายดี LT Vision พาณิชย์น่านจับมือพันธมิตรเปิดประสบการณ์รถไฟลาว-จีน สมาคมผู้ส่งออกและผู้ผลิตไทยร่วมกับพาณิชย์จังหวัดน่านและหอการค้าจังหวัดน่านเปิดงานสัมมนาเปิดประสบการณ์รถไฟลาว-จีนเปิดเส้นทางสู่การค้าไร้พรมแดนสู่ตลาดการค้าโลก สองพันยี่สิบสาม นางสาวเกวรินทร์ เหล็กนางพญาพาณิชย์จังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาเปิดประสบการณ์รถไฟลาว-จีนเปิดเส้นทางสู่การค้าไร้พรมแดนสู่ตลาดการค้าโลก สองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานและก็ผู้ประกอบการที่สนใจเป็นจำนวนมากเข้าร่วมงานสัมมนาณโรงแรมเทวราชอำเภอเมืองจังหวัดน่านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดมุมมองประสบการณ์และโอกาสในการส่งออกสินค้าของผู้ประกอบการจากจังหวัดน่านและภาคเหนือโดยมีการหยิบยกประเด็นที่สำคัญประกอบไปด้วยภาพรวมธุรกิจในจังหวัดน่านโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดน่านเป็นผู้บรรยายพาณิชย์จังหวัดน่านได้กล่าวต่อครับว่านอกจากนี้ยังมีนายกสมาคมผู้ส่งออกและผู้ผลิตไทยให้เกียรติบรรยายหัวข้อโอกาสสินค้าตลาดไทยในต่างประเทศส่วนตลาดกาแฟน่านกับการส่งออกก็มีกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดน่านดูโอครอฟฟี่นอกจากนี้ครับยังมีผู้จัดการคูโบต้าสาขาน่านพูดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การทำเกษตรกรรมด้วยเทคโนโลยีสำหรับตลาดนำเข้าส่งออกไวน์โดยมีท่านรองนายกสมาคมผู้ประกอบการและผู้ผลิตไทยผู้ให้ความคิดเห็นส่วนเปิดประสบการณ์การส่งสินค้าไปยังสปป.ลาวและประเทศจีนโดยท่านประธานที่ปรึกษาสภาการค้าและอุตสาหกรรมนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี